ขา
สวัสดีค่ะ
ครับครับเมื่อกี้สุยสุยสุยสวัสดีครับเมื่อกี้สุยสุย
โอ้ไม่เป็นไรครับผม
โอ้บ่ได้โทรสัมภาษณ์จักเที่ยว่าเขาพรรษาหรือบ่ได้สัมภาษณ์จ้า
เออครับ
ค่ะ สวัสดีเซียนขาเป็นทางการ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เนาะค่ะ
ครับเซียนขา
สวัสดีสวัสดีครับ
ออกพรรษาแล้วค่ะ
สบายดีไหมโอปอ ครับออกพรรษาแล้วครับ
<laughs> สิสัมภาษณ์แนวทางเซียนขาล่ะค่ะบัดนี้
อ๋อครับครับ ผมกะ ว่าวันหนึ่งผมกะให้สิบหกลาง บนลางมันออกไป สิบห้าหาสิบเอ็ดเนาะผมให้แปดหนึ่งเก้าที่ส่งให้เบิ่งกันแหละ
ครับผม
สุยครับสุยแต่ว่างวดนี้ผมว่า น่าจะคืออยู่ดอกครับฝันดีครับฝันดี งวดวันนี้หันก็ พลาดไปแต่ว่างวดนี้ตั้งใจครับออกพรรษาแล้ว แต่เอฟ
อืม
ซี ถือน้ำอยู่ครับงวดนี้
ค่ะ ออกพรรษานี่คือสัมภาษณ์ได้เว้าได้เนาะค่ะ
ครับแมนแมนครับแมน
เลขกับแม่นพร้อมเนาะออกพรรษา
แมนครับผมว่าออกพรรษาแล้วพวกหนึ่งมันยังยังอยู่วางกลางพรรษาอยู่อ่าช่วงมมพรรษายังบ่หมุนมุมพรรษาดีนะ
จ้ะ อืมคือเซียน
มันก็เลย
เซียนขาว่าสิบ่บอกเลขเด้เขาพรรษา
ครับบ่บอกครับมีแต่เมียผมลักเล่นโทรศัพท์ผมส่งไลน์คนนั้นผู้นี้ผมให้อยู่
ที่ อื
<laughs> ครับ
มว่าสิสัมภาษณ์อยู่
ครับ ได้ครับงวดนี้ผมผมฝันดีแล้วล่ะครับฝันสองคืนช่องหนึ่งเพิ่นมาเอาไปแล้ว
โอ้ครับผม
โอ้โหฝันสองคืนซ้อน
ครับฝันว่าเพิ่นมาให้เลขในตารางแต่ว่าผม คันให้ในตารางไปผมยัน เอฟ ซี จับบ่ถือครับ ผมมีจับให้เลยครับเลขวันนี้มีอยู่สองตัวครับหลักๆเลย
อืม
บนสองตัวล่างสองตัวครับ
บนสองตัวล่างสองตัว
ข้างบนก็ ครับข้างบนมันสิเป็นสามหางนะครับผมจับไว้อยู่ครับผมจับไว้ อ่าศูนย์ ศูนย์สี่แปดเออศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
กับสองเก้าเจ็ดครับ
สองเก้าเจ็ด
ครับ
จับจับเป็นสามตัวบ่ค่ะ
ข้างล่างนี่ ครับข้างล่างนี่น่าจะเป็น เจ็ดแปดครับ
ล่างเจ็ดแปด
ครับเจ็ดห้าครับ
เจ็ดห้า
ครับตัวนี้เคยได้เงินได้ครับเจ็ดห้าปปจำได้ป่ะงวดที่มันแตกเจ็ดห้าได้ปีไก่
จ้า จ้าได้หลาย
เจ็ดห้ากับอะไรนะ
สามตัวไอ้ สองตัวล่างเต็มๆเลยที่มันออกเคยออกเจ็ดห้านะ
เดี๋ยวทวน
ครับ
เออนี่นี่แหละมัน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 จะมาช่วงจังหวะนี้แหละมั้งที่ผมปล่อยไปงวดนั้นมันออก
คือ
ผมก็ว่ามันมันจะออกเจ็ดห้าอยู่ครับงวด
เลขเลขตารางนี่เป็นตารางเลขของเซียนขาบ่ค่ะ
บอกครับผมฝันว่าเพิ่นมาเขียนในตารางให้
โอ้
แต่ว่าเพิ่นเขียนไว้หกตัวละแต่ว่าคันเขาไปจับมัน มันสิ หลายโพดนะมันเพิ่นก็เขียนไว้หกตัวเพิ่นเพิ่นไม่ได้เขียนเลี้ยงนี่ครับเพิ่นเขียนเป็นวงกลมเลยก็เอาเลขเลขไว้ทางไหนนะครับ
อืม อืม
แต่แต่ผมเบิ่งแล้วมันก็สิเป็นเลขเจ็ดแปดกับเจ็ดห้าอยู่ข้างล่างครับ
อืม
ข้างบนก็คือสามตัวที่ผมจับให้แหละครับ
ทวนอีกแน่ค่ะ
ข้างข้างบนนี่น่าจะเป็นศูนย์สี่แปดครับ
ครับ
อันนี้อันนี้จับออกมาจากวงกลมนะครับนี่
อันที่แรก อันที่แรกเซียนว่าศูนย์แปดศูนย์แปดสี่น่ะ
แล้วแปด เออศูนย์แปดสี่ศูนย์สี่แปดนะครับมันตัวเดียวกันครับ
จ้ะ จ้ะ
อืม
ศูนย์แปดสี่ศูนย์สี่แปดนี่ครับตัวแรกเลยครับ
ครับ
ตัวที่สองก็คือ สองเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองเจ็ดเก้านะครับก็เท่ากับสลับเอาแต่เนี่ยก็สองเจ็ดเก้าสองเก้าเจ็ดนี่แหละครับ
อืม ครับผม อืม
ค่ะ
ข้างล่างก็ เจ็ดแปดกับเจ็ดห้าครับ
ค่ะ
ผม ผมบอกได้เลยว่าผมมักเจ็ดห้าอะไรผมมีซื้อเจ็ดห้านี่แหละ
อืม เป็นหยัง
ที่ที่ว่าเลขเลขสองชุดนี่ผมแยกออกมาจากข้างบนแต่ว่าคันคันเห็นตารางแล้วอาจเพิ่นเป็นจับตัวไม่ก็ได้ครับ ผมติดศูนย์ในแค่ตัวเดียว คือศูนย์สี่แปดศูนย์แปดสี่นะครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งผมจับออกมานั่น มันเป็นปริศนาของเพิ่นผมก็เลยจับออกเป็นสองเจ็ดเก้าครับ
ครับผม
ได้ยินไหมเนี่ยโอบอ
ครับได้ยินครับผม
เออนั่นแหละเลขเลขก็มีบนสองหางล่างสองหาง
บนสองหางล่างสองหางบนนี่เซียนขาเน้นตัวไหนครับผม
บนนี้ผมชอบเก้าครับ
สองเก้าเจ็ดนี่แหละครับ
ครับ แต่ผมคิดว่า
อืม
บางคนเขาไม่ชอบสองเอาศูนย์ใส่นะจะเป็นศูนย์เก้าเจ็ดก็ได้นะแต่ผมชอบสองผมเลย แต่ท่านเขียนไว้นะเป็น ออกมาจากวงกลมนะมันจะเป็นศูนย์เก้าเจ็ดแต่ ผมคิดว่าศูนย์เนี่ยผมก็ชอบอยู่แต่ผมเอาสองใส่เก้าเจ็ดผมเอาศูนย์ไปใส่สี่แปด
อืม
แต่ข้างล่างนี่ผมว่าไม่มีศูนย์ผม
ครับ
เลยให้ไปเจ็ดแปดกับเจ็ดห้าครับ ผมชอบสองตัวนี้แหละครับ
ครับ ศูนย์เก้าเจ็ด
ผมฝัน ครับ แล้วก็
อืม
สองเอ่อศูนย์สี่แปดครับแล้วก็สองเก้าเจ็ดครับ
ครับ
ค่ะ ฝันว่าเพิ่นมาเขียนตาราง
แล้วก็ข้างล่าง ครับผมฝันว่าเพิ่นมาเขียนตารางเลขให้นะครับขึ้นว่างวดบนหนึ่งหันเพิ่น เพิ่นให้แล้วมันสวยไหมครับเพิ่นให้สิบหกเพิ่นบอกเด็กน้อยมาบอกผมสิบหกแต่มันออกสิบห้าห้าสิบเอ็ดนะครับ
อืม
ครับ
วันนี้เพิ่นเลยเฮ็ดตารางให้ผมเบิ่งว่าเลขมันอยู่ในนี่เด้อระหว่างซี่
อืม
คันเป็นตารางนี่ผมยันเพิ่นจับบ่ถือ
จ้า
ผมก็เลยจับออกมาให้ว่าเพิ่นเขียนให้ผมเบิ่งน่ะมันเป็น สองเก้าเกตแล้วก็ศูนย์สี่แปดข้างล่างน่ะเจ็ดแปด
ครับ
กับเจ็ดห้าครับผมบอกแค่นี้แหละ
บัดนี้
เดี๋ยวผมสิส่งเลขตารางให้เบิ่งดอกว่ามันเป็นแบบไหนคันเฮาไปปล่อยนี่ เพิ่นสิงงแต่ว่าคนคนเล่นนี่ เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็สิบ่งงดอกมันมีหกตัวเลยครับอยู่ในตารางน่ะ
ค่ะ
คันจับคันจับเอานี่มัน ผมว่ามันสิหลายโพด
ครับ
อืม
ก็เอาตามที่ผม บอกไปให้นี่แหละครับคือว่า จะลองเบิ่งเรื่องมัน เข้าครับ ผมก็ออกพรรษาแล้วฮะแต่มันมีอานิสงส์เกี่ยวกับเลขพวกนึงมันก็หลุดไปแต้มเดียวนึงเด้
ค่ะ
ครับก็ฝันดีอยู่ละสองคืนนี่แหละก็ฝันมาเพิ่นมาให้เอาเลขให้เบิ่งนี่แหละสองคืนแล้วครับ
อืม บัดนี้มีมีแนวได้กินได้อยู่บ่ค่ะมีแนวใดบ่ในความฝัน
แต่ว่าเพิ่น บ่ครับคือคือว่าเพิ่นเพิ่นมาบอกเลขครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกเป็นตัวคือเก่าเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้เบิ่งเลยไหมครับ
อืม
ว่าเลขมันออกอยู่ในตารางนี่เด้อแล้วว่าจังซี่นะครับ
ค่ะ
อืม
ผมบ่ทันได้เสี่ยงเบิ่งผมได้เลขมาผมบ่ทันได้ไปซื้อลอตเตอรี่ทันได้ซื้อหยังผมเลยบ่ทันได้เสี่ยงบ่ทันได้ฝันสำหรับตัวเลขตัวนี้ผม
โอ้ ต้องต้องซื้อมาเสี่ยงก่อน
ครับ ครับผมต้องไปซื้อลอตเตอรี่มาจากใบสองใบหรือจังใดก็ได้มาเสี่ยงเบิ่งคันฝันดีก็จังค่อยสิ ติ๊กต็อก ไปบอกดอกว่าฝันดี
ครับ
จ้ะ
อันนี้ต่องวดไว้ก่อนนะครับเนาะ
แต่ว่า อันนี้ก็ ครับต้องงวดไว้ก่อนครับ
ครับ
คิดว่ามันก็คันผมก็สิไปซื้อลอตเตอรี่มาผมก็สิเสี่ยงเบิ่งก่อนคันว่าฝันดีก็ผมก็สิส่งซิกไปบอกดอกครับ
ครับ
ครับก็เลขก็มีประมาณนี้แหละครับบ่หลายครับน้อยๆโตสิแหละครับมันค่อยยังซื้อง่ายครับ
<laughs> ครับผม
ค่ะ บัดนี้สาม
โอเคเนาะครับเนาะ
สามตัวนี่ให้ตัดสองตัวบ่ค่ะ
อะไรครับ อันนี้ก็บ่บังคับกันครับก็แล้วแต่ผู้เพิ่นมักสองตัวสามตัวก็ว่ากันไป
ให้ เอฟ ซี ตัดเอาโลดเนาะ
คันผม คันผมผมบ่บ่ตัดเด้ผมคูณเลยเด้ผม
โอ
<laughs> คู
้
<laughs>
ณเลย ผมคูณเลยนะผม
ค่ะ
ครับผม
คูณเลย
แล้วแต่เอฟซี
ก็ก็ตัดเหรียญน้ำแน่แหละครับแล้วแต่แล้วแต่เพิ่นพิจารณาครับปกติก็ต้องตัดเหรียญน้ำแหละครับคันบ่ว่าหลายก็มีสองตัวแน่สามตัวแน่แหละครับลอตเตอรี่เขาก็มีขายสามตัวสองตัวนะ
อืม ครับผม
ค่ะ
ครับก็ลองเบิ่งครับก็
อ๋อ
ค่ะงวดนี้ก็ขอให้มาเนาะค่ะเนาะ
ก็แล้วแต่เพิ่นมักสองตัวแหละครับ ครับต้องวัดไว้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิ ส่งตารางเลขไปให้ดอก ครับผมเสี่ยงเลขแล้วผม ผมไปซื้อมาก่อนผมเสี่ยงเลขผมสิบอกว่าเออคันฝันดีผมก็สิจะจะค่อยสิย้ำให้ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งครับ
ครับ ก็เป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะเซียนขานะ
จ้ะ
ครับครับเป็นเป็นแนวทางก่อนครับมื้อนี้ลองลองพิจารณาเบิ่งกันทางเลือกให้ครับ
ครับ ครับหลังออกพรรษานะครับ
ครับผม
กี่เดือนนะครับเข้าพรรษานี่ไม่ได้ให้แนวทางเลยนะครับเนาะ
สามเดือนครับเนี่ยลักเล่นโทรศัพท์ส่งไล่คนนั้นผู้นี้ผมจะให้เยอะ
<laughs> สงสัยแฟนเซียนขาอยากบอกครับผม
เราอยากให้
อยากบอกไหมครับ
<laughs> อยากให้
เอฟซีเนาะ
ไม่ใช่ตัวเลขผม
เอฟซี
ครับ
ครับ
เขาเอาตัวเลขมาจากที่อื่น เนี่ยตัวเลขผมงวดเนี้ยผมว่าออกพรรษาแล้วก็ลองดูด้วยครับ
อืม ครับ
ลองเบิ่ง
จ้า
เดี๋ยวจะส่งตัวเลขที่ว่าฝันได้เป็นวงกลมให้ดูมันจะเป็นลักษณะนี้แหละ
ครับผม
ครับโอเคครับ
อืม
ชัยภูมิเนาะค่ะเนาะถือว่าเป็น
ค่ะเป็นแนวทางของเซียนขาชัยภูมิค่ะ
งวดแรกที่กลับมาออก
เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
นะคะเด้อค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนำด้วยค่ะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
เข้า
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
เอาโทรศัพท์ นี่คือว่างวดแรกเนาะค่ะ